อร่อย กิ๋นก่อน ชื่นใจ กิ๋นก่อนนะเจ้า น้ำ น้ำ ฟิน กิ๋นด้วยกั๋นนะเจ้า อร่อยมาก นุ่มๆ ลองมาแล้วนะเจ้า กิ๋นขนมเค้กเจ้า ต้องกิ๋นกับนม กาแฟ หรือว่าเครื่องดื่มเจ้า ถ้ามันน่ะ มันจะแก้นะเจ้า อร่อย ตี้ปูไข่เจ้า จะบ่ค่อยอะหยังแบบ กิ๋นอะหยังตี้เป๋นหนักๆ นะเจ้า สำหรับมื้อเช้า แล้วก็มื้อเย็นนะเจ้า มื้อแลงนะเจ้า จะบ่ค่อยกิ๋นหยังหนักนะเจ้า ถ้าใค่อยากแต๊ๆ ก็จะกิ๋นมาตอนนะเจ้า หรือว่าบ่าแลงนี่นะ เมินนะ ก็จะกิ๋นเตื้อเจ้า สำหรับอาหารมื้อหนักๆ นี่นะ ถ้าใค่อยากแต๊ๆ นี่นะ ก็กิ๋นอยู่เจ้า หมด <laughs> มากิ๋นผลไม้กั๋น โอ้ย อยากจะบอกแบบปอกผลไม้ไว้นะเจ้า ปอกแอปเปิ้ลไว้นะเจ้า แล้วก็ขึ้นไปอาบน้ำซักผ้าละไว้เนาะ บ่ดำอะ มาอยู่ หอมหอม อร่อย แอปเปิ้ล ผลไม้สามอย่างนะ เป๋นประโยชน์และดีมากๆ เลยสำหรับคนตี้มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของระบบย่อยนะเจ้า หรือว่าใครบางคนตี้เป๋นกรดไหลย้อนนะเจ้า ทานผลไม้นะเจ้า เฮาต้องเลือกด้วยนะเจ้า มาเจอสุก หวานพอดีพอดี อร่อย จ้วยย่อย จ้วยระบายดีนะ ขาดบ่ได้เจ้า มีความสุข กิ๋นอาหารหื้อเป๋นยาเจ้า เฮาจะบ่กิ๋นยาเป๋นอาหารนะเจ้า แง่ๆ ติด <laughs> บ่ถึงมาก อาจารย์เราเหรอ อร่อย หวานฉ่ำ กิ๋นแล้วเย็นกระเพาะชื่นใจ และที่สำคัญคือ จ้วยในเรื่องของระบบย่อยได้ดีมากๆ เลยนะเจ้า ตรงนี้นะ ระบบขับถ่ายนะเจ้า ดี เย็นชื่นใจ เลย ชื่นใจแล้วมันอะไรเจ้า มากิ๋นตวยกั๋นนะเจ้า มักขนาดนะเจ้า ก็เดี๋ยวมาตอนก่อนไปหาหยังกิ๋นลำๆ นะเจ้า กิ๋นข้าวเยียะก๋านกั๋นเน่อ ก็เดี๋ยวปะกั๋นใหม่นะเจ้า บ๊ายบาย